แทนตรงไหน
พอมันเริ่มเปลี่ยนแล้วอะค่ะขอเพิ่มความละมุนขึ้นกว่านั้นให้พี่อีกนิดนึง
ไหน
แจ๋วแหววเลย
ครับผม
แววตาในทุกอย่างนะเพิ่มความละมุนให้พี่อีก
เดี๋ยวผมจะนี่ให้ด้วย
สามารถยิ้มน้อยๆได้นิด
แสดงด้วยโปรยด้วยเหรอะคะไม่เก่งจังเลย
ๆนะครับโอเคครับมาเชิญความ
แสดงด้วยโปรยด้วยโอ้สุดยอด
ทีมงานตกงานหมดเลยอย่างนี้เรื่องนี้
อืมความยากวันนี้ของพี่โป๊ปคืออะไรคะ
คือต้องเล่นเป็นสองตัว
ไม่ต้องถาม
ทำไมคะ
ไม่มีแทนตอบแล้ว สู้ผู้หญิงไม่ได้อะมันแรง
เราอ่อนให้น้องตั้งนานใช่ไหม
น้องแรงเยอะกว่า ไปเรียกเบลมาดิ
เออเรียกพี่เบลเรียกพี่เบลค่ะ
ให้เบลมาเล่นแทนหน่อย
โถ
ปักปิ่นมาด้วยเหรอคะ
มาเสร็จตึ้ง
เดี๋ยวนะจ้อย
สลับนะคะป้าผินมายังสลับนะปึ้งป้าผินเดินมาเลยค่ะเดินมาเลยปึ้งปึ๊บจับจับ
ใครแกล้ง
ปึ๊บเดินมาตรงนี้ค่ะปึ๊บแบบเหมือนกับจับ
ใครแกล้งเนี่ย รู้เลย
ตามมาตามมาเออตึ้งปึ๊บตาเองใช่ไหมแม่หญิงเขามองก็ดู
อยุธยาจะเห็นค่าแย่งชิงบัลลังก์กันอีกมากน้อย สุดท้ายของอยุธยาเป็นเช่นไรไม่การะเกดมันเป็นเช่นไรและอีกสามร้อยกว่าปีจะอยู่อีกหรือไม่
จ้ะอันนี้น้องไม่ต้องรีบตอบนะพี่จะเป็น dolly in ซึมๆเข้าหาน้องตึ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 งเข้าไปฟื้นสักพัก
อีกสามร้อยกว่าปี
ความจริงก็คือเป็นคนไทยกันเองนั่นแหละ
อยู่จนถึงสามร้อยกว่าปีข้างหน้าหรือไม่แม่การะเกด
คือพม่ามาตีแค่ไม่กี่ครั้ง แต่คนไทยยังหาที่ไม่ไง
อยุธยาเป็นแค่มากน้อย
เลยแบบสะเตือนใจ
ใช่
แล้วอยุธยาเป็นเช่นไรอยู่จนถึงสามร้อยปีข้างหน้าหรือไม่
จ้ะ
แม่การะเกด
อ่ะเขาเข้าไปเสร็จตึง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 สักพักสักพักก้อยคิวแม่กาลเกต
แม่การะเกด
พี่นายคะ
ว่ายังไงล่ะอ๋อเจ้า
ยุคสมัยที่ข้าอยู่ ศูนย์กลางของดินแดงดินแดนไม่ใช่อยุธยาค่ะ
อ่าสองคนตกใจนะครับ ตกใจกันนิดนึงนะครับ
กลางของดิน
อ่า
เมืองใดมาโจมตีอยุธยา
อ่า
แย่งเพื่อน
อยุธยาล่มลือ
เมืองใดมาโจมตีท่องแต่ของผมเนี่ย
มีหน้าอ๋อเจ้าถึงได้หน้าเศร้า.